มุมนี้บ่อยจัง
ผมว่าเขาหมั่นไส้เราอะฮะ
อ๋อเหรอ
แม่คุณเฮิร์ตฟ้าคุณเฮิร์ตฟ้า
ไอ้ เพื่อนฟ้าเพื่อนฟ้า
เดี๋ยวทั้งหมดนี้นะครับช่วยพอจบปุ๊บเนี่ยช่วยกันหารค่ากล้องด้วยนะครับอันโตนั้นแสนกว่าบาทนะฮะน้ำเข้าหมดแล้วครับตอนนี้เอาละครับเตะมาใหม่ครับไม่เข้าครับเอาละครับเป็นมาทางซ้ายมาทางซ้ายครับ
ค่ะ แหม คุณเอิร์ธยืนบังพอดี
คุณ เอิร์ธเคลียร์ทิ้งออกมาครับคุณกระชาเอาบอลไปคุณกระชาเลี้ยงขวาเลยคุณกระชาอ้าวคุณกระชาลบกลับครับลบกลับไปไม่ได้อ้าวฟาวครับฟาวช่วยเคารพกรรมการด้วยนะฮะ
โอ้ คีรีแล้วคีรีแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวฟังก่อนดิใจเย็นเดี๋ยวน้องคนนี้มานี่ก่อนน้องคนนี้มานี่ก่อนเลย น้องคนนี้มานี่เดี๋ยวน้องครับแป๊บนึงครับ
ฟาวอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณกระชาเจ็บครับ
กรรมการบอกสิฟาวอะไร
คุณกระชาเจ็บครับ ใบอะไรครับ
แพทย์สนามครับแพทย์สนาม
อ๋อ มีใบอะไรให้น้องไหมครับมีใบ
มี ไหม
มีแบงค์พันหรือแบงค์ 500ครับใบม่วงหรือใบเทา
มีใบอะไร แบงค์ไหนแบงค์ไหน
มันเขายังไม่มีข้าวกินเลยครับตอนนี้เป็นแบงค์อะไรครับเนี่ย
กรรมการนี่จบสถาบันอะไรมาเนี่ย
ผมว่าสถาบันพละครูพละแห่งชาตินี่แหละ
มันใช่เหรอ
น้องคิดนึงครับน้องต้องถามน้องขอสัมภาษณ์นิดนึงครับน้องครับมาครับ
ค่ะ
น้องคิดว่าตอนนี้น้องเล่นลาลิก้าสเปนอยู่ป่ะครับน้องเขาทุ่มเทมาก
ต้องทาน
เนม่าอ๋อนี่เนม่าเหรอครับเนี่ยผมนึกว่าเนียมมา
เนมา
หมายถึงว่ากำลังจะไป
ไปไหนคะ
บาร์เซโลนา อ๋อโอเคเนมาหรือ
เนกำลังจะไปอ่ะ
เนมาหรือเนนคำ
ถ้าต่อแล้วเรามาต่อเลยอ่ะ
มา เอาละครับตอนนี้คุณตีบังบอลครับคุณตีบังบอลคุณตีไปได้หรือเปล่าครับไม่มีใครมาช่วยครับโดนแย่งไปแล้วเอาละคุณกระชาคุณกระชาเลี้ยงเดียวคุณกระชาไม่ได้ครับเอาละคุณตีแย่งบอลคืนกลับมาเอาละครับบอลคุกคิกอยู่ปากประตูบอลคุกคิกอยู่ปากประตูน้องจริงจังเนมาลบฟังสัญญาณกรรมการด้วยนะเนมา เดี๋ยวช่
เดี๋ยว ยังไงคะกรรมการว่าไงคะ
วยเคารพกรรมการนิดนึงครับตอนนี้กรรมการเหมือนสสารเลยนะครับไม่มีตัวตนเลยครับ มาครับ1 2 3เตะฟรีคิกครับเนมาเตะไม่เตะครับโยนข้ามฝั่งมา
โยนฮะเออ
เอาละตอนนี้บาโลเตลลี่ ไอ้นี่เป็นหมดทุกอย่างเนมาก็เป็นบาโลเตลลี่ก็เป็นด็อกบาก็เป็น
มาครบแล้วเนี่ย
มาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวโทษนะครับฟาวครับเตะน้ำใส่เตะน้ำใส่ฟาวคุณเตะน้ำใส่ไม่ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวกรรมการเวลาเป่าคุณต้องเตือนด้วยว่าเขาผิดข้อหาอะไรเขาจะได้ไม่ทำอีก เดี๋ยวใจเย็นครับโอ้โหตอนนี้
คุณตีฉุนมากนะคะโอ้ฉุนมากฉุนมาก
คุณตีตอนนี้สวมวิญญาณเอริกคันโตนาครับโอ้โห
เมื่อกี้นี่ กำลังจะเตะเข้าได้เลยนะ
คุณอย่ากระโดดถีบคนดูก็พอครับคุณตีครับเอริกคันโตนาเขาทำอย่างนั้นนะเอาละครับตอนนี้เดวิดเบคแฮมกำลังจะฟรีคิกโอ้โห
โอ้
เอาละครับตอนนี้แอชลียัง
ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะตอนนี้
ลง โอ้ยฟอร์มดีเลย
เปียกกันหมดแล้วอ่ะ
เอาไหมครับตอนนี้เอาใหม่ๆครับเอเดนฮาซาครับฮาซาหาบอลไม่เจอครับ เอาโอ้ย เฮ้ยใครยิงโอ้โหสุดยอดสุดยอดครับผมสุดยอดครับสุดยอดครับ ไม่มีข้อแก้ตัวไม่มี
ผมฟ้องอะฟ้
ยังไงยังไง
องกระชาข้อหาแตะเด็ก
เดี๋ยวเห็นเขาเอามือยันหัวเด็กอยู่อ่ะ
ยังเคลียร์กันอยู่เลย นับด้วยเหรอ
น้องครับคุณคชาครับกรรมการเป่าแล้วนี่ฮะก็ต้องเป็นไปตามเกม เอาว่าไงน้องเดี๋ยวนะครับ
เขาบอกว่าเพื่อเป็นการเสมอภาค
ครับ
ให้เตะลูกโทษ